ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ MG คันนี้เป็นรุ่น MG หก 1.8 D Fastback ปี สองพันสิบห้า ครับ รถสวยมือเดียวป้ายแดงรุ่นท็อปสุด เกียร์อัตโนมัติ มีซันรูฟ มีเนวิเกเตอร์สองตัว เบาะหนังดำด้ายแดงเบาะไฟฟ้า ใช้น้ำมันล้วนเลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าโล บำรุงตลอดใช้งานทุกวัน สีแดงเดิมสนิทเล่มพร้อมโอน ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่บางนากรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว